สวัสดีจ้า วันนี้ครัวแม่ผึ้งมีสูตรสปาเกตตี้คาโบนาร่าเบคอนทอดกรอบแบบง่ายๆ อร่อยถูกใจมาฝาก ใครชอบสปาเกตตี้ต้องไม่พลาดมาลองทำสูตรนี้กันเลยนะคะ ง่ายมากๆ วันนี้จะทำสูตรสปาเกตตี้สำหรับสองท่านนะคะ ใช้ชีสสองแผ่น เบคอนหกชิ้นนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ เกลือแล้วก็น้ำตาลทรายอย่างละครึ่งช้อนชาจ้ะ ไข่แดงหนึ่งฟอง แล้วก็นมสดนะคะ สิบหก ช้อนโต๊ะจ้า ส่วนเส้นสปาเกตตี้สำหรับทานสองท่านนะคะ แม่ผึ้งใช้ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ออริกาโน่เพิ่มความหอมอร่อยจ้า มาเริ่มต้นโดยการลวกเส้นสปาเกตตี้กันก่อนค่ะ ตั้งน้ำนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย จะช่วยทำให้เส้นนะคะ ไม่ติดกระทะ แล้วก็สวยไม่พันกันค่ะ เมื่อใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปแล้วก็ให้คนก่อนนะคะ ในตอนแรก แม่ผึ้งจะต้มประมาณ สิบ นาทีค่ะ เราจะได้เส้นสปาเกตตี้ที่มีความเหนียวนุ่มพอดี ไม่เละจนเกินไป เมื่อเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำขึ้นมาพักไว้ค่ะ ใส่น้ำมันลงไปอีกประมาณ สอง ช้อนชานะคะ ทำให้เส้นสวยไม่แห้ง แล้วก็น่าทานมากๆจ้ะ ต่อมานะคะ แม่ผึ้งก็จะนำเบคอนครึ่งหนึ่งนะคะ มาเจียวทอดให้หอมกรอบไปเลยค่ะ ส่วนนี้เราจะนำมาตกแต่งท็อปปิ้งสปาเกตตี้คาโบนาร่าของเราในตอนสุดท้ายเลยค่ะ ทอดเบคอนกรอบเสร็จแล้วเราก็มาทำในส่วนของซอสคาโบนาร่าแสนอร่อยกันเลยค่ะ ใส่นมลงไปใช้ไฟอ่อนสุดเลยนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็น้ำตาลตามสูตรจ้ะ ตามด้วยชีส ค่อยๆคนให้ทุกอย่างละลายเข้ากัน ต้องใช้ไฟเบาสุดๆเลยนะคะ เพราะไม่งั้นนมจะเดือดแล้วก็แตกออกมาเป็นชั้นๆ ตามด้วยเบคอนนะคะ ที่เราแบ่งไว้ครึ่งหนึ่ง ใส่ลงไปผัดกับน้ำซอสเลยจ้า หอมข้นหวานมันกำลังดีเบคอนเด้งๆ น่าทานที่สุดเลย ให้ปิดไฟที่เตาได้เลยนะคะ แล้วก็พักเอาไว้จนซอสอุ่น ให้ใส่ไข่แดงลงไปค่ะ ไข่แดงจะช่วยเพิ่มความเข้มข้นของซอสนะคะ สีสันที่สวยงามแล้วก็รสชาติที่เข้มข้นมากขึ้น ตักเสิร์ฟได้แล้วจ้า ใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปนะคะ ราดด้วยซอสคาโบนาร่าเข้มข้นหอมหวานมันครบรส ยังไม่พอค่ะ สูตรเด็ดของความอร่อยนะคะ โรยด้วยเบคอนทอดกรอบๆที่เราทำเอาไว้ สูตรนี้ง่ายมากๆแล้วก็อร่อยจนใจละลายเลยค่ะ โรยด้วยออริกาโนเพิ่มความหอมสักนิดนะคะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมทานแล้ว สปาเกตตี้คาโบนาร่า เบคอนทอดกรอบนะคะ ง่ายๆสไตล์ครัวแม่ผึ้ง หอมอร่อยมากๆเลยค่ะ มาลองทำทานกันเลยนะจ๊ะ ถ้าท่านชอบเมนูอาหารง่ายๆ ทำทานได้ทุกวันสไตล์ครัวแม่ผึ้ง กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ